Warning. Mental.
Headstrong, sturdy.
ก็สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับผมห่างหายกันไปประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีหนึ่งตัวเด็ดนะครับสำหรับแบรนด์กระดิ่งคู่ DoubleBell นะครับผมก็นะครับวันนี้ก็ได้นำมานะครับให้ทุกคนได้รับชมกันกับ รุ่นที่ชื่อว่า เอ็ม เก้าสอง หรือ เจ็ดสามหก นั่นเองนะครับ DoubleBell เจ็ดสามหก นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ เอ็ม เก้าสอง นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย DoubleBell นะครับ ไปเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับไปนะครับกล่องก็ให้มาเป็นแบบเดิมนะครับพลาสติกพกพานะครับสามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็จะแถมตัวขัดลำกล้องมาให้นะครับผมที่ช่วยในการขัดนะครับแล้วก็ การ เรียกว่าอะไรการลูกแจมนะครับก็สอดเข้าไปที่ปากกระบอกปืนได้แล้วก็มีกระบอกสูบสำรองมาให้อีกอันหนึ่งอันนะครับสำรองนะ กระบอกสูบสำรองให้หนึ่งอันนะครับอ่ะทีนี้มาถึงที่ตัวปิ้วกันเลยนะครับผมอ่า ตัวปืนนะฮะ ติดเรียกนะติดติดติดปิ้วนะฮะนะฮะตัวปืนก็โอเคสวยนะครับผมสวยเลยถือถือได้ว่าสวยเลยทีเดียวนะครับปากกระบอกมีจุกน้ำปลามาให้หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็มีนะครับป้ายแผ่นตรงนี้นะครับผม นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับลวดลายเนาะ เราก็มีนะครับสกรีนคำว่า Taurus ตรงนี้นะครับผมเบ้งๆตรงนี้เลยนะครับผม นะอ่านะโอเคอยู่นะ สีสันลวดลายก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยสำหรับเจ้า เอ็ม เก้าสอง ตัวนี้นะครับผม ตรงนี้มีปรับโหมดมาให้นะครับเป็น semi อย่างเดียวนะครับไม่มี auto สำหรับรุ่นนี้นะครับปรับลงก็จะเป็น safe mode นั่นเองนะครับใกล้จะหวานแบบนี้เลย ปรับขึ้นนะครับ ก็สามารถลั่นไกได้ปกตินะครับผมอ่ะโอเคครับ มาฟังเสียง feel สไลด์กันบ้าง นะครับสไลด์ค้างได้ถ้าเกิดว่าลูกหมดนะครับผมนะครับ feel สไลด์คือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ ก็ถ้าอยากให้มันนะครับมันลื่นกว่านี้ก็อาจจะต้องฉีดซิลิโคนเข้าไปหน่อยสำหรับใครที่ไม่มีซิลิโคนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ร้านของเราเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ถือได้ว่า feeling นะครับสไลด์ทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับสีสันค่อนข้างสวยดีไซน์ค่อนข้างสวยเช่นกันนะครับถึงจะเป็นงานจีนก็แล้วแต่ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวแกะให้ดูข้างในก่อนนะครับวิธีแกะปรับ hop ข้างในนะครับผม ฝั่งนี้จะมีหมุดนะฮะดันเข้าไปเลย ดันปุ๊บให้มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปรับลงอย่างนี้ครับที่สำคัญต้องถอดแม็กออกก่อนด้วยนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนออกมาได้เลยนะครับภายในแบบนี้นะครับเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะ ภายในเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะก็จะเห็นสีเงินๆแบบนี้เหล็กอย่างแน่นอนครับสปริงนะครับผมมีปรับ ปรับ hop เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในส่วนไหนเนาะเพราะว่าก็ลองหาหาดูแล้วก็ยังหาไม่เจอนะ hop อยู่ตรงไหนปกติจะอยู่ hop อยู่โซนนี้นะแต่ตัวนี้เหมือน ไม่รู้ว่า hop ไปซ่อนอยู่ตรงไหนเนาะใครที่ซื้อไปก็ลองหาดูกันแล้วกันนะครับหรือลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้นะ โอเคหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลสำหรับการปรับ hop ตัวนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับด้านล่างเลยหลังจากนั้นนะครับวิธีใส่คืนก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้เลยแล้วเราก็ดันปึ๊บค้าง เรียบร้อยนะครับ นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีแก๊สไม่มีลูกหรือลูกหมดแก๊สหมดนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับ อ่านะครับก็วิธีเติมแก๊สสำหรับตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับคว่ำ คว่ำแม็กลงนะครับผมแล้วก็ ดันเข้าไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ประมาณนี้พอครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับว่า เอ็ม เก้า เสียงจะเป็นยังไงเนาะไป ง้างนกได้นะครับง้างนกได้แบบนี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะง้างนกได้นะครับเสียงค่อนข้างรุนแรงเลยไปฟังลองฟังดูกันนะครับ มาดูวิธีการใส่ลูกของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ก็นะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะสำหรับตัวนี้เนาะ มีที่เกี่ยวมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ วาร์ปนะดึงลงมาเลยใครไม่มี speed loader ก็นะครับ description ด้านล่างเหมือนเดิมนะ speed loader มีขายเช่นเดียวกันครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ครับ เติมแก๊สนะครับใหม่อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนกว่าเสียงแก๊สจะเงียบนะครับโอเคเรียบร้อยครับ ว้า เสียงเพราะมากเลยนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันครับ กับ เอ็ม เก้าสิบสอง สำหรับ เอ็ม เก้าสิบสอง เอส นะครับผมใครที่สนใจก็สามารถดูได้เลยที่ link description ด้านล่างนะครับผมก็นะครับสำหรับเซตที่พร้อมเล่นเลยนะครับผมก็จะแถมให้ประมาณนี้นะครับผมลูกเนี่ยประมาณ ห้าสิบ แก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับผมแล้วก็ทั้งตัวกล่องเลยนะครับผมได้ทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับผมสามารถนะครับกดดูได้เลยที่ลิงก์ description ด้านล่างนะครับผมแหมขอโทษทีนะไม่ได้พูดนานนะก็จะติดติดขัดๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Big Block Toy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Headstrong, sturdy, grounded down to earth, earthy, spicy, jerky, ruthless flows just dirty.